ของชีวิตว่า อันนี้คือโลกสมมติ ที่จริงก็ถามมันมึงเป็นปีเก่าไหม ฟ้า อากาศ พระอาทิตย์พระจันทร์แผ่นดินแผ่นน้ำมึงเป็น ปีเก่าไหมมึงเป็นปีใหม่ไหม ไปถามมันมันก็ไม่ตอบเพราะมันไม่มี มันมีการหมุนเวียนของโลก การหมุนเวียนของดวงอาทิตย์ มันเปลี่ยนไปของมันนี้แล้วมันนับเอาคราวนี้มันนับมันนับอายุมนุษย์เนี่ย มันก็เอาไปว่าปีหนึ่งมันล่วงไปเนี่ยไปว่าอายุมันสั้นเข้าไป สั้นเข้าไปสู่เสื่อมสลายเหมือนใบไม้ ใบไม้ใบยางมันร่วงเป็นแถว มันเหลืองมันก็ร่วงหล่นลงสู่ปัตตภีดล ดูอย่างนั้นก็ได้ปัญญา มันน้ำมันไหลไปไม่ไหลกลับใบไม้ก็ร่วงลงสู่แผ่นดิน คน วันคืนเดือนปีล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ วันหนึ่งคืนหนึ่งปีหนึ่งมันล่วงไปแล้วกี่ปีล่วงไปแล้วชีวิตเราเนี่ยเราได้อะไรได้กำไรได้ขาดทุนอะไรบ้าง ทุน คือร่างกาย <coughs> กำไร คือคนรักเงินบ้านรถ <coughs> อันนี้คือกำไร แล้วกำไรสูงสุดคือดีเหตุผลสติปัญญา วิชาความรู้ อันนี้คือกำไรในด้านจิตใจ ด้านร่างกายเราได้แล้วเนี่ย ได้เสื้อผ้าอาภรณ์บ้านรถ ที่ดินเรือกสวนไร่นาอันนี้คือด้านร่างกายเราได้แล้วความมั่นคงเราได้ เมื่อเรามาตรองดูพิจารณาดูสอบตรวจสอบดูแต่ละปีว่าเรามาเข้าหุ้นกับร่างกายอันนี้แล้วจิตใจมาเข้าหุ้นกับร่างกายเนี่ยจิตใจได้อะไร กายได้อะไรมันมีสอง คราวนี้ไอ้ด้านจิตใจมันไปเข้าหุ้นกับอะไรอ่ะ ไอ้กายเข้าหุ้นกับอะไรอ่ะ กายก็เข้าหุ้นกับคนเนี่ย ร่างกายไปเข้าหุ้นเป็นผัวคนเป็นเมียคนเป็นลูกคนเป็นพ่อคนเป็นแม่คนเป็นปู่คนตาคนยายคน ร่างกายก็ไปเข้าหุ้นกับเขาเนี่ย ทำงาน มันก็ไปเข้าหุ้นส่วนกับคนเนี่ย แล้วได้กำไรเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่ปีหนึ่งประเมินออกมาเลย ประเมินได้เลย มีผลรับรายรับรายจ่ายรายได้เรารู้เนี่ยเสมอตัว ขาดทุนกำไร ชีวิตมันจะมีอยู่สามด้านนี่แหละเสมอตัวขาดทุนกำไรกำไรเสมอตัวขาดทุนขาดทุนเสมอตัวกำไรมันก็มีอยู่แค่นี้ เกินกว่านี้ไม่ได้ เมื่อลงทุนชีวิตแล้วเนี่ยมันจะได้มีสามด้านนี่แหละ เมื่อสามด้านเราเห็นอย่างนี้แล้วอะไรมันมากอ่ะ ถ้าได้มาก ก็แปลว่ากำไรถ้าได้น้อยก็ขาดทุน ถ้าเสมอ เสมอตัว นี่ชีวิตมันมีแค่นี้เอง เราไม่ต้องดูอะไรมากปีหนึ่ง แล้วเราประสบอะไรบ้าง ปีหนึ่งเราประสบอะไรบ้างประสบกับเหตุอะไรเหตุการณ์อะไร เหตุการณ์อะไร เหตุการณ์เรื่องโควิดเราผ่านได้แล้วไม่ตายล้มหายตายเสียจบก่อน เรามีภูมิคุ้มกันฉีดภูมิคุ้มกันด้วยวัคซีน เสร็จแล้วอันนี้ก็คือเราสร้างภูมิข้างนอก ภูมิทางกายอ่ะภูมิทางจิต ภูมิจิตเรามีอะไรฉีดป้องกันบ้าง เราฉีดวัคซีนอะไรป้องกันบ้างทางจิต ที่ทำให้จิตเราตกต่ำติดเชื้อบ้าติดเชื้อโรคติดเชื้อร้ายติดเชื้อเลว ติดเชื้อเสีย จิตของเราติดเชื้อได้ ยิ่งกว่าโควิด เชื้อกิเลสภาษาพระเรียกกิเลสก็เครื่องเศร้าหมอง มันทำให้จิตเศร้าหมองลงปอดลงจิตลงใจ ลงใจทำให้ใจอ่อนแอทำให้ใจหดหู่ทำให้ใจห่อเหี่ยวทำให้เสียใจทำให้ทุกข์ใจทำให้น้อยใจตรมตรอมใจหม่นไหม้หมดใจอันนี้คือ <coughs> โรคใจ ถ้าคนบางคนประเมินแล้วว่าปีหนึ่งใจเราขาดทุน ใจเราเสียเราเสียใจ เราได้หรือเสีย มันก็ประเมินออกมาอีกแต่ว่าที่ควรจะได้ก็คือประสบการณ์ ประสบการณ์ที่ผ่านมาได้เพราะอะไร ผ่านมาได้เพราะเข้มแข็งหนักแน่นมั่นคงระวางไว้ ร่างกายผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาผ่านความตายอย่าตะอ้วนผ่านความตายมาแล้วปีที่แล้ว ปีนี้เป็นกำไร ตั้งแต่นี้เป็นกำไรชีวิตเพราะเลยตายมาแล้วสามครั้ง ก็ถือว่ากำไรเลยคนนี้ตั้งแต่นี้ต่อไปชีวิตเป็นของเรา ตั้งแต่นี้เป็นกำไรที่ทุนเดิมหมดไปแล้ว ทุนคือชีวิตหมดไปแล้วตอนนี้เป็นกำไรเท่านั้น จะทำอะไรเป็นกำไรชีวิตทั้งหมด หาความสุขให้กับตัวเองทางกายทางใจ เราจะหาอย่างไร <coughs> ทางกายกินแต่โรคภัยไข้เจ็บเพียบกิน นอน ได้ แต่บางทีมันก็เสีย การกินมากๆทำให้โรคภัยไข้เจ็บเพียบ กินพอประมาณกินเพื่อสุขภาพกินเพื่อต่ออายุ อันนี้ชีวิต กินก็ต้องเรียนรู้แหละครับนี่ ทำอะไรก็ต้องเรียนรู้ทุกอย่างแหละครับนี่ อันนี้คือชีวิตคือการเรียนรู้ ปีเก่าปีใหม่ถ้าไม่เรียนรู้โง่เนี่ย ของเก่าต้องเรียนรู้เอาของเก่าที่ผิดเนี่ยเอามาเป็นครูสอนเรา ของเก่าที่ถูกเอาเป็นครูสอนเราอะ มากาผิดกาถูกก็ดูแค่นี้เองอะมันไม่ยากหรอกชีวิตอะ เรียนรู้กับทุกเรื่องไป เราก็จะได้ปัญญา ตั้งแต่เทศกาลปีใหม่เขาบอกให้มีสตินะขับรถสติสติไง สติคำนวณว่าข้างหน้ารถข้างหน้า แล้วอย่าไปจี้มาจี้มาแล้วก็เบรกไม่ทันหรือเราวูบไปเสยท้ายเขา หรือคันหน้ามันเบรกกระทันหันเราเบรกไม่ทันคร่มดับ เพราะนั้นข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย ข้างหน้าเราจะทำอะไรอ่ะข้างหลังเราที่ผิดพลาดอะไรมารถตามหลังมีไหมอ่ะ ถ้าเราไม่ระวังข้างหลังมันชนก้นเรา แล้วตรงกลางอ่ะประมาทเมื่อไหร่โดนเมื่อนั้นอ่ะ มันมีอดีตอนาคตปัจจุบันน่ะมันมีแค่นี้เองวันนี้ที่ว่าวันนี้อ่ะเดี๋ยวเมื่อจะเป็น อดีตอ่ะวันนี้เป็นอดีตเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นปัจจุบัน พรุ่งนี้เป็นอนาคต พอไปถึงพรุ่งนี้เป็นปัจจุบันข้างหน้าเป็นอนาคต วันนี้เป็นอดีต มันก็มีอยู่แค่นี้เองหนึ่งสองสามอดีตอนาคตปัจจุบันมีอยู่แค่นี้ อดีตที่ล่วงไปแล้ว เราไม่ควรคำนึงถึงแต่ควรเอาประสบการณ์ที่ผิดพลาดมาสอนเราอ่ะ คนผิดพลาดอดีตมันก็เป็นครูสอนเรา คนอดีตที่เขาทำผิดเป็นครูเราทำผิดก็เป็นครูสอนเรา กำไรมันจะอยู่ตรงนี้เองนี่คือการเรียนรู้ปริญญาโลกอันนี้ยิ่งใหญ่มากเลยพอเราอยู่ในโลก เราก็ประเมินได้เลยว่าเราได้อะไรขึ้นมาบ้าง ได้สมบัติหรือว่าสิ่งหนึ่งที่เราเสียไปเช่น ร่างกายเริ่มเสีย ตับเสียไปหัวใจเริ่มเสื่อมเสียไปเส้นประสาทเส้นเลือดเริ่มเสื่อมเสียไป สมองเริ่มเสื่อมเสียไปความจำเริ่มเสื่อมเสียไป แปลว่าสิ่งเหล่านี้มันใช้ไปแล้วมันสึกหรอนี่ ร่างกายใช้ก็สึกหรอความจำใช้ก็สึกหรอความคิดใช้ก็สึกหรอ ความสุขทุกข์ใช้ก็สึกหรอร่างกายใช้เนี่ยสึกหรอเห็นไหม นิดนิดหน่อยหน่อยมันก็ปวดก็เมื่อยก็ขัดก็ยอดูผิวหนังเราก็สึกหรอไป เสื่อมไปสิ้นไปผมบนหัวแล้วก็เปลี่ยนเสื่อมไปสิ้นไปทั้งหงอกทั้งดำไอ้ทั้งหงอกทั้งหัวล้านหัวเถิก ตกวงตกกระอันนี้มันเสื่อมไปแล้ว ดูเดี๋ยวมันเสื่อมไปสิ้นไปเพราะว่ามันสอนเรา ไม่มีอะไรอยู่คงที่เลย เห็นว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงตัวมันเองตลอดเวลาแม้แต่ ฝนมันไปแล้วก็หนาวมา หนาวมันก็มาเดี๋ยวว่าจะไปแล้วก็ร้อนมาอีกคนนี้ ร้อนมาแล้วก็ไปนี่คือความจริงของชีวิต เพราะนั้นเมื่อปีใหม่ปีเก่าแล้วก็ดูอ่ะไม่ตื่นเต้นไปกับเขามาก ดูเฉยๆดูอย่างเรียนรู้ ไม่ตื่นเต้นไม่บ้าบอคอแตกไปละ นี่คือการเรียนรู้ได้ประโยชน์สูงสุดเลยเรียนรู้กับเขาทำไมเขาดึงฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเพราะเขาไม่มีหลักเกณฑ์ เขาเขาจะตื่นเต้นตื่นเต้นเท่านั้นแหละ ไปตื่นเต้นไปใช้โย่ใช้โย่ไปเมา ล้มหายตายจากไป เขาประมาทใช้ชีวิตที่ประมาทประมาทก็หมายถึงว่าใช้ชีวิตประมาทขับรถประมาทใช้ชีวิตประมาทประมาทพลาดพลั้งถ้าร่างกายก็ถึงตาย ประมาทในกินอยู่หลับนอนถึงตาย กินมากเดี๋ยวก็ตายอ่ะประมาท ประมาทว่ามีแล้วไม่มีที่จะมันเหลือไหมประมาท มีบางทีใช้หมดเลยถ้าไม่รู้จักหาเพิ่ม หาเพิ่มถ้าไม่รู้ใช้ก็ประมาท หาเพิ่มโดยไม่ใช้มันก็ประมาท ใช้มันโดยไม่หาเพิ่มก็ประมาท ประมาทก็หมายถึงไม่รู้จักบริหารจัดการให้พอเหมาะพอควรพอดีพอประมาณนี่คือประมาทแล้ว ชีวิตที่ประมาทเป็นชีวิตที่ตายแล้ว คนตายแล้วคือคนประมาท คนมีชีวิตอยู่โดยโดยการประมาทคือคนตายตายแล้ว คนไม่ประมาทคือคนไม่ตาย คนเป็น เป็นก็หมายเป็นดีเป็นเหตุเป็นผลเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นศีลเป็นธรรม เป็นใหญ่ เป็นมั่นคงเป็นหนักแน่นอันนี้คือคนไม่ประมาท คนไม่ประมาทจะใช้ชีวิตอย่างมั่นคงหนักแน่นคนอื่นประมาทแต่เขาไม่ประมาทในชีวิต เขามีทุนสำรองของชีวิตที่หนักแน่นมั่นคงใช้มัน ไม่ประมาทหาความสุขกับมัน ไม่หาความทุกข์เข้ามาใส่ตน นี่คือใช้ชีวิตที่ไม่ประมาท ถ้าคนประมาทแล้ว พลาดพลั้ง ถึงตายทำให้ประมาทก็คือเหล้า ทำให้ประมาทก็คือยศทำให้ประมาทก็คือเสียงสรรเสริญทำให้ประมาทก็คือความสุขจนลืมตัวลืมตายสุขนี่ก็ประมาทคนอยู่สุขๆเดี๋ยวก็ทุกข์อ่ะ สุขรู้เออสบายดีเนาะเอาแต่ลืมอ่ะเดี๋ยวประมาทไม่ได้เดี๋ยวก็ทุกข์ละ เหมือนเรานั่งสุขๆอ่ะเดี๋ยวก็ทุกข์อ่ะ ประมาทไม่ได้ ประมาทก็คือไม่รู้เท่าทันไม่ประมาทคือรู้เท่าทันคนรู้เท่าทันคือไม่ประมาท รู้เท่าทันอะไรระวังอุบัติเหตุระวังบางทีนั่งรถระวังระวังระวังเราบอกระวังระวังคือไม่ประมาทนั่นแหละ เฮ้ยระวังนะรถมันจะแซงระวังนะอย่าไปตามมันระวังนะข้าเข้าโค้งเฮ้ยระวังนะเราก็จะคอยช่วยคอยบอก นั่งรถไปก็จะต้องคอยช่วยกัน เป็นหูเป็นตาแทนกันบางทีเขาประมาทขับรถประมาทก็ต้องช่วยช่วยกัน ไม่ใช่นั่งรับนั่งลืนไปนั่งประมาท โครมไปแล้วก็ตายทั้งคู่ เพราะฉะนั้นไม่ประมาทก็คือช่วยกันเป็นหูเป็นตาแทนกัน เหมือนอาจารย์ก็ช่วยเป็นหูเป็นตาแทนโยมโยมเป็นหูเป็นตาเป็นปากเป็นท้องแทนอาตมา หามาเพื่อให้ อาตมาบริโภคและอาตมาก็ต้องพิจารณาธรรมะเพื่อให้โยมไม่ประมาทในชีวิต จะได้ประโยชน์นี้นี่ศาสนาก็จะต้องตอบแทนบุญคุณญาติโยมโดยที่ให้โยมไม่ประมาท ปีเก่าปีใหม่อย่าประมาทปีเก่าที่ล่วงไปแล้วที่ผิดพลาดก็ถือเป็นครูเรา อย่าประมาทไปทำอีก ถ้ามันประมาทต่อไปเฮ้ยระวังอีกนะต้องรอบคอบกว่านี้นะ ถี่กว่านี้ได้ไหม อย่าใช้ชีวิตที่ประมาทนะ ไม่มีใครที่ทำไม่ทำผิดผิดแล้วก็ถือว่าเป็นครูแหละ ไม่มีใครไม่เคยผิดหรอก ผิดก็ถือว่าเป็นครูเราเพราะฉะนั้นชีวิตที่ดีก็หมายว่าใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท คำว่าโชคดีไม่มีหรอกมีแต่ทำดีไม่มีโชค โชคไม่เคยมี โชคแปลว่าโชคลางโชคลางเป็นภาษาเสนอแต่ละพูดว่าโชคดีนะโชคดีนะพูดเล่นๆไปอย่างแต่ไม่จริงหรอก ถ้าเขาไม่ทำดีจะมาโชคดีไม่ได้มีแต่โชคเลือด โชคดีหมายว่าเขาไม่ประมาทเขามีสติรอบคอบรอบรู้ในการไปการมาการอยู่ เขาอยู่เขาก็ไม่ประมาทเขามาเขาไม่ประมาทเขาไปเขาไม่ประมาท เขารอบคอบ รอบคอบเขาไปป้องกันได้หมด ป้องกันป้องปรามป้องปรามป้องกันได้เลยเขาป้องกันเหมือนกับฉีดวัคซีนคือป้องกัน แต่ป้องกันสูงสุดคือป้องกันไม่ให้สังคมติฉินนินทา อยู่ที่นี่มันไม่มีหรอกโควิดโควิดมันไม่มานั่งต้องมองแตงแมงอยู่เนี่ยเพราะมันไม่มี ที่น่ากลัวสุดคือตรงที่ชุมชน คนที่นำมาจากในประเทศต่างประเทศ นั่นคือนี่ประมาทเข้าไปในที่ที่ประมาท กินเหล้าเอะอะมะเทิงแล้วคนเป็นไม่เป็นก็รู้ตอนไปสถานที่ที่น่ากลัวน่าประมาทนั่นคือประมาทในชีวิต ยังไงก็โดน ประมาทก็โดนแน่ๆในสถานที่บางที่ที่สัมสอนไม่ควรเข้าไป ที่บางที่ไม่ควรเข้าไป ที่คนมั่วสุมเอะอะมะเทิงตรงนั้นที่ประมาทที่เขาติดโควิดก็เพราะประมาท ประมาทในที่บางที่แต่บางที่บางที่ไม่ประมาทไม่ ที่อากาศโล่งๆอากาศเปิด ไม่ถือไม่ถือว่าอยู่ในข่ายประมาทไม่ใช่ทำไมอาจารย์ยังไม่ค่อยใส่แมส ก็เพราะว่าไม่ประมาทเพราะตรงนี้มันจะไม่มีโควิดโควิดอะไรที่มันนั่งมาเต้นมารำอยู่แถวแถวป่าแถวโล่งๆแถวแถวสวนอย่างนี้มันไม่อยู่ มันจะอยู่ในห้างมันจะอยู่ในในอากาศที่เย็นๆในความชื้นมันจะอยู่ในที่ไม่ถ่ายเทเราไม่ประมาทเราก็รู้ที่ตรงไหนควรใส่ไม่ควรใส่ เขาก็รู้ อากาศโปร่งๆโล่งๆอากาศมันต้องการออกซิเจนที่ดีๆอากาศที่บริสุทธิ์เราก็หายใจบริสุทธิ์ไปเพื่อให้ปอดของเราแข็งแรง นี่เราไม่ประมาทเราก็รู้สถานที่ไหนที่ควรไม่ควรเราไม่ใช่โง่ลงงมไง เขาพูดแล้วก็เชื่อถูกเขาหลอกเอาเชื่อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ประมาทในชีวิต โอกาสติดไม่มี โอกาสผิดพลาดก็ไม่มี เพราะเราใช้ชีวิตอย่างรอบคอบและรอบรู้ ชีวิตเป็นของเรา เราใช้เขาเถอะก่อนที่เมฆว่าได้ใช้เขา ร่างกายเป็นสมบัติอันประเสริฐ ที่เรามาทำบุญทำกุศลมาฟังธรรมก็อาศัยร่างกายประเสริฐ ที่เป็นของเก่าของพ่อแม่ให้มานี่แหละมาลงทุนทำดี กุศลคือความฉลาดมันจะเกิดขึ้นจากเรานำร่างกายไปทำดีแล้ว เมื่อร่างกายที่ดีจิตใจที่ดีเมื่อสองอย่างดีแล้วไม่ว่าปีเก่าปีใหม่ดีหมดอ่ะ จะโชคดีหรือโชคดีไม่เกี่ยว เราทำดีแล้วความดีในปีเก่าปีใหม่ก็คุ้มครองเราปกป้องเรารักษาเรา เราเป็นผู้ฉลาดแล้วรอบคอบใช้ชีวิต อย่างมีความรอบรู้แล้วนี่เนี่ยเป็นกำไรทั้งนั้น อยู่ที่ไหนก็เป็นกำไรมาก็เป็นกำไรอยู่ก็เป็นกำไรไปก็เป็นกำไรเพราะนั้นมนุษย์ จงอย่าประมาท ใช้ชีวิต ให้รอบคอบรอบรู้ จะคบคนก็รอบคอบรอบรู้ว่าคนไหนที่เข้ามาหาเราอย่างมีเล่ห์เหลี่ยม อ่านให้ออก คนไหนที่บริสุทธิ์อ่านให้ออกคนไหนพึ่งพาอาศัยอ่านให้ออก คนไหนมาแกะเล่ห์เหลี่ยมอ่านให้ออก คนไหนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนไหนมีน้ำใจไมตรีอ่านให้ออกนั่นคือไม่ประมาท ไม่ประมาทในใจเราด้วยว่ามองคนประมาทไหมมองคนดีเกินไปไหมมองคนเลวเกินไปผิดมองคนดีเกินไปผิดมองคนเลวเกินไปผิด มองตามที่เขาเป็นถูก เพราะฉะนั้นคบคนดูคนอะไรคนนี้ต้องไม่ประมาท มองให้ลึกมองให้ซึ้งมองให้ถึงนิสัยสันดานเดิมของเขา แล้วจะรู้จักเขาตามเป็นจริงนี่คือคนใช้ชีวิตเป็นและมองเราให้เป็นด้วย มองเราที่ไปเกี่ยวข้องกับเขาด้วย เรามองเราให้ชัดแล้วมองเขาชัดผู้นั้นใช้ชีวิตเป็น จงภูมิใจถึงว่าเรามีปัญญาในการส่องดู เห็นแจ้งท่านจะมีความสุข ท่านจะพ้นทุกข์ ท่านจะไม่ไปเหยียบเอาสิ่งที่เลวร้ายท่านจะไม่หลุดไปในทางที่ชั่วร้าย เพราะใช้ชีวิตถูกต้องแล้ว มีสติรอบคอบรอบรู้แล้วกลั่นกรองเสียก่อนแล้วจึงทำกลั่นกรองเสียก่อนจึงพูดกลั่นกรองเสียก่อนแล้วจึงคิดเหมือนน้ำที่สะอาดที่สุดผ่านการกรองที่ดีที่สุด กรองโดยใช้ทรายกรองโดยใช้กรวดกรองกรองโดยใช้คาร์บอน หรือถ่านเขาจะกรองแล้วกรองหลายๆชั้น ผู้นั้น จะเป็นผู้ที่ฉลาดอยู่ในโลกปีเก่าปีใหม่ก็มีความสุขเพราะเขาใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทดังนี้แล ยะถาวาริวาหาปุราโปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีสัจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง